ได้เต้าคือจังชีแล้วลูกเอ้ย
จ้า
ครับสาธุนะครับตอน
ให้
อัน
นี้พวก
มีความ
เอา
เราก็รับพรรับศีลจาก
สุขความเจริญเลย
อันอันนี้นี่เอาหน่วยใหญ่กว่านี้หรือว่าเอาซ้ำนี่
ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะพี่น้องเนาะ
แกหิวบ่แพ้เอา
เอาคำนี้
เอาซ้ำนี่บ่เอา
ซ้ำนี่ล่ะ
ได้
เอาใหญ่กว่านี้หิวบ่ไหวเนาะ
เออ
เพราะสิเอาซ้ำนี่พุ่นได้ว่าหั่นนี่คิดในใจเด้
<laughs>
เฮาหิวบ่ได้ลูกเอ้ย
ว่าโอ้ หิวบ่ได้เนาะ
เอ็ดในอีเมเพิ่นบ่ได้โลภเด้ล่ะสิไปเอาให้เพิ่นอันใหญ่
เอาแบบมีล้อดิเอาแบบมีล้ออะ
กระติกอยู่ไสมีหรอ
เนาะ
ไม่มันคือว่าเป็นทหารยากเทละบัดนี้กระติกมีล้อคอยละเครียดเลย
ก็ มันบ่มีนี่เนาะ
เอากระติกแบบนี้ละแต่ว่าอัน
<laughs>
ให้หลายๆหน่วยแน
เออเอาเอามา
่
หลายๆเนอะ
เพื่อคุณยายเพิ่นอีกจักหน่วยหนึ่ง
นะ คุณยายตอกับคุณยายสีจำไว้นะ เอฟ ซี
มื้ออื่น
ยาย
ทุกท่านนะ
เฮาก็มา
ต่อยาย
ครับนะ
ถามหาเพิ่นโลดอยู่นี่
สี
ยายตอกับยายสีนะมื้ออื่นเฮามาถามหาเพิ่นเฮาเท้าได้กระติกมา เรามาตามหาคุณยายดูนะ
เออเอาเอามือเด้อยาย
จ้าจ้า
เออมือครับ
ครับผมนะมื้อ
จ้า
ผม
นี้ครับ
ให้
ก็
สาธุ
หลายๆ
ก็เฮือน
ครับผม
ครับ
ก็ก็โต
เออ
ครับผมครับ
เออไม่ไม่ไกลเบื้อนเนาะ
อ๋อ
เออดีเจิงอ่อนไม่น้อย
อืม
เออ
จ้า
ก็ก็มือก็เออ
ไม่ไกลเบื้อนเนาะ
จ้า
ครับ
ก็
เออ
มา
บ้านนู้น
ทากันแล้วได้บาดนี้
เออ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 
ปูน
น้องเอ้ย
เบื้อน
ได้
นะครับ
เบื้อนเบื้อนไปเนาะ
บาดนี้
สิ่งสำคัญนะครับ
ไปเนาะก่อนเจ้าเจ้านึงก่อนเด้อ
ที่เขาอยากได้นะ
เออ
เอฟ ซี ทุกท่านนะ
จะได้อ่าสบายหน่อยอะไรก้มก็ได้
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตเลยพี่น้อง
เอาลงไป
ไม่อีเจ้าปลาต้อเลยเนาะ
มาเลย
กระติกน้ำครับนะ
เออ เออเออเออเอา
เจ้าเจอเจอเจ้าแล้ว
กระติกน้ำนะ เพิ่นจะเอาไปแบบว่านะใช้ในชีวิตประจำ
เออ
เอาไปตรงไว้ให้เด้อติ
วันนะทุกท่านนะ
จ้า
นี่เพิ่นโอ้นะทุกท่านนะ
ป้าไว้ให้
ของเล็กๆน้อยๆบางคนอาจจะคิดว่า
เออ
ปะ
มันไม่สำคัญ แต่ที่นี่คือ
อันนี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ
สิ่งที่ โคตรจะสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันของคนที่นี่นะ
ผม โอ้สุดจริง
มันมัน
ใช่ไหม
มันเป็นอะไรที่แบบว่ามีก๊อกเดียวอ่ะน้ำก๊อก
สุดจริง
อืม
เดียวที่ทั้งหมู่บ้านอ่ะ
ทางนี้มัน
ส่งเขาได้ลูกได้เต่าอยู่แม่แล้วเขาจ้าเฮาอยู่เฮาบ่ได้ลูก
ทางทางนี้มันจะสูง
อ๋อ
บ่ได้เต่าผัวก็บ่มีลูกก็บ่มีอยู่ โอ้ยหาเอาใช้ได้ได้จากเงิน
อืม
จากชงหมื่นสามหมื่น
อืม
หิวจังที่แล้ว
เจาะ
ยืมบ่
คู่มือ
ก็แพงนะพี่น้อง
ยืมผมบ่จากสองหมื่นเนี่ย
โอ
ฮะ
เอาให้ยืมนี่ดอกร้อยร้อย
้ย เอาเลยยาย เอาเลย เอาเลยยาย
เฮาบ่มี
ยืมโลดยายยืมโลด
ดอกร้อย
บ่กล้ายืมได้เฮาบ่มีผู้ชังได้
ผมผมสิไปดอกร้อยละร้อยดิ
เออล่ะ
อ่ะ
โอ้ย
ดอกเท่าไรก็
<laughs> โอ้ยแอดในนี่ก็ได้
ดอกอะไรก็บ่มีอันใส
อ้อ
หน่อย
<laughs> นะ
บ่ได้
เอาเอา
พี่น้อง
หาเงินหาทองจัง
ขอบ ครับผมขอบคุณหลายๆเดี๋ยวไปเฮ็ดงานเดี๋ยว
จ้า
ครับ
มื้ออื่นซื้อมาให้นะครับ
ยืนยันรับปากได้แน่นอนครับ
เออ
ได้แน่นอน
นะ
อ่า
พวกผมยืนยันรับปากครับขอบคุณ
รับปาก
เออเอา
ครับนะฮะ
มาให้แล้ว
แล้วประเทศ
บ่มากำ
นะ
มา
เอออ่ะก็ฝากไว้เท่า
จ้ามา
กำได้ลูก
นี้นะเอฟซี
ครับนะคุณยาย
เอ้ย
คนอยากได้ถังน้ำนะพี่น้อง
ตอกับคุณยายสีเนาะเพิ่นอยาก
เขาเรียก
เอ้ย
ได้กระติกน้ำนะครับ
แกลลอนน้ำ
แกลลอนน้ำ
แกลลอน นะ
แกลลอนห้าลิตร
นี่ต้องเป็นแกลลอนแบบมีหูด้วยนะไม่งั้นเอาเอาอยู่ไหนวะ
ครับ แบบมีหูเพิ่นจะได้หิ้ว
มันมีเอาไปแล้ว
เอาเอาไปแล้ว
อ่า
เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเกิดไม่มีหูเวลาพูดอะไรไปมันจะไม่ได้ยินใช่ไหมคนละเรื่องกันเนาะ
เออ ใช่ไป ไม่ต้องอยู่แล้วนะ
ไปที่ไป
แม่ครับสวัสดีครับกลับแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้าให้โชคดีค่ะ เออเออสาธุเออ
นะฮะ นี่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ นะขออนุญาตพูดต่อเนาะนะ สิ่งที่คนอื่นมองว่ามันไม่สำคัญ
เขาก็
เดี๋ยว
นะครับ
ใส่ไปไปไปซื้อน่ะ
ฮะ
มืออื่นเขาไปพุ่นเลย
เจ้าว่ามิดบ้าน
นี่นะทุกท่าน เอฟ ซี เนาะ
เจ้าไปซื้อเลยล้านหนึ่ง
ขออนุญาตพูดต่อเล่าต่อนะครับนะว่านะครับ
บ่ มันบ่ออกอยู่
นี่ก๊อกมีพี่น้อง
บ่อ๋อ
ไหน นี่เปิดไว้
โจโลอยู่
มันมีหลายจุดนะครับมีหลายจุดนะครับ
จูบดูจูบดูมันออกวะ
จูบกันเนาะ
จูบจูบก๊อก
แต่น้ำไม่ออกเนาะ มันออกอยู่จุดเดียวเพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำน้ำไหล
อันนี้มันสูงแม่นป่ะแม่
น้ำมาตะพู
น้ำพุนะครับไม่ใช่น้ำประปานะครับนะปล่อยเป็นระบบแบบว่านะครับ ถ่วงนะครับนะก็คือว่า เอาน้ำที่จากที่สูงบนภูแล้วก็ไหลลงมาสู่ หมู่บ้านเมนบอยาย
แม่น
เคยเห็นแบบนี้นะ
นะ ถ้าตรงไหนที่น้ำมันน้อยเนี่ยหรือว่าแรงดันมันไม่ถึงเนี่ย
มันไม่ออก
โอกาสที่จะน้ำมาหอดเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้แน่นอนนะพี่น้องเนาะ
มันเป็นแบบนี้เนาะ
ก็เลยกลายเป็นว่า จุดเดียวจุดนั้นนะครับที่มีน้ำ เพิ่นก็เลยทั้งหมู่บ้านพี่น้องนะไปรวมกันเอาน้ำตรงนั้นนะ
ใช่
โอ้อันนี้ก็คือว่านะครับนะ เป็นเรื่องที่เฮาบ่เคยเห็นนะนะ
ก็เห็น
สมัยเด็กน้อยนี่โอเคละผมก็เคยนะหาบน้ำไปตามถ้วยตามห้วยนี่แบบว่าไปหาบน้ำน้ำสางเนี่ย
เออ แมนแมน แมนแมน
โยกบาดาลแม่นบ่ละเข้าคิวแต่ว่าคิดว่าภาพแบบนั้นมันสิหมดไปแล้วหั่นนะ
แมน แมน
แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเฮาก็มาเห็นอยู่นี่อีกหั่นนะ
แมน
โอ้ก็
ใช่แล้ว
นะเราก็พูดต่อ
เออ
บ่ออกเนาะยายเนาะว่า
บ่ออก
ว่ามันยังมีแบบนี้เนาะนะ
เพิ่นก็บอกอยู่เด้ว่ามันบ่ออก
ครับนะ
เจ้ายังไปเปิด
รัฐบาลเพิ่นเขาก็ทำให้อยู่นะไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำเนาะ
ทำให้อยู่ อืม
แต่ก็ว่าด้วยด้วยหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะนะ เราก็ไม่ได้ติหน่วยงานรัฐหรอกเพราะว่ามันก็ธรรมดาอยู่แล้วแหละงบประมาณมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
ใช่ หลายๆทีเนาะ
เราไม่ได้ว่ากล่าวว่าถึงใครเลยนะครับนะ
เออ
เราเพียงแต่ว่าเออแบบนี้มันก็ยังมีหนะนะทีนี้เราก็คิดว่า เพิ่นอยู่จังสีแหละอยู่ได้แบบนานๆน่ะนะเนาะ
เออ
ก็เห็นใจเพิ่นหั่นนะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยเรื่องแบบนี้ก็ธรรมดานะ ใครเห็นก็รู้สึกแบบว่า โอ้ เมียนบ่ยาย
แม่น
เนาะมันก็พูดบ่ออกบ่บ่ออกอีหลีพี่น้องเอ้ย
ถ้าถ้าโพธิ ถ้าโพธิจะไปซื้อกะลอนมาให้ยายน่ะโพธิต้องเอาน้ำมาจากบ้านก่อน
ครับ
เอามาลงให้บ้านยายเลย
เออ
อย่าให้ยายมาหิ้วเอาตรงนี้
อ๋อ
หมู่บ้านอันบ้านบ้านที่โชคดีที่สุด
แกลลอนพร้อมน้ำไหน
มีน้ำ
บ้าน
มีน้ำ
เออนี่
หลังที่เฮ็ดติ
เออ
บ้านยาย
เออ
จะมีโชคดีอีก
แล้วก็บ้านแม่เปา
นี่
เป็นบ้านที่โชคดีนะ
แม่เปาก็ล่าสุด
เออแม่เปาก็ล่าสุด
จังหวะบ่มีคนมาเอาน้ำเขาก็เสียบก๊อกไปเลย
ล่าสุดเราก็เจอแม่เปาแล้วจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะ
คำนวณดู
ค่ะ
นาย
ฮะ
คำนวณดูซิสายยางเราใช้กี่เมตร
เพิ่นก็เอาน้ำ ยู เอฟ ซี
อ่าสายยางเราประมาณสักสามสิบเมตรได้ไหม ไปต่อไปถึงนู่นนะ
น่าจะพอ
พอไหมสี่สิบสามสิบ
สามสิบเมตรเนาะ
น่าจะได้
พอพออยู่
มันสิถึงบ่
เออ
ของเพิ่นอันอยู่นี่หลักแล้วฮะก็
อ่ะเดี๋ยวผมก้าวก็ได้หนึ่ง
นะทุกท่านนะ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเอกกี้ซียูขออนุญาตนะครับนะปิด
เอาลูกสวัสดีแม่ปอแม่ปอสวัสดี
เจ้าแบบเพียงอยู่
พี่น้องเนาะเอกกี้ซียูขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
นึกว่าเป็นกี่โมพี่น้องเลย